เอส ซี ไม่เอาอะ เอาแก๊งโนเนมดีกว่าหาแก๊งที่แบบเล็กๆเฮียจาแหละพากูไปอยู่ฮกซุนน่ะเฮียเกรงใจเขาเลยเอสเคแก๊งใหญ่อะน่ะ พากูไปอยู่แก๊งใหญ่อะไอ้เฮียยาวจัด สวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาก็คนละหนึ่งแชร์นะครับ พี่ต้องทำคอนเทนต์ขอทาน ให้พี่ไปขอทานใครวะ ฮะน้อง
จะกินอะไรอ่ะ
จะสั่งเหรอ
อ่าฮะอันนี้หมูสับอ่ะ จะกินหมูสับอ่ะ
เอ่อจริงๆกินได้หมดอะตอนนี้เฮ้
มาม่าไหม
<coughs>
เราไม่อยากกินมาม่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ ไอ เดี๋ยวให้คิวมันซื้อ ของเข้ามาให้ก็ได้มั้ง ทุกคนไอคิวมันจะมาทำงานกับพี่มันจะมาเฝ้ารีสอร์ทให้พี่เพื่อไถ่บาป มันบอกมันจะมาเฝ้าให้พี่ฟรีๆสองอาทิตย์ เพื่อแลกกับการให้พี่หายโกรธมัน <coughs> พี่รอคอยไอ้เฮียจ้าแต่ไอ้จาไม่มาพี่ไม่มีคนเฝ้าตอนเนี้ยไอ้เฮียเอ้ย ลูกคงลูกค้าก็เต็มไปหมด พี่ก็เลยต้องให้เฮียคิวมาแทนไอ้เฮียจามันไม่มา ไม่คุ้มพี่ ทำฟรีเฮียเป็นไรหรอก ใครมันโทรมาไม่ดูเวลาเวลาเลยวะไอ้เฮียตีใหญ่เขาแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวกินพวกกุ้งจ่อม
<coughs> ได้
กุ้งจ่อมนะ
ได้ ขนาด แอ แอล เค ยังโดนอะไรเนี่ยกดไปร้อยสามสิบสกอร์ ฟังกูนะเว้ย ไปตีเขาอ่ะเขาย้ายเมืองหนีหมดแล้ว กูเห็นตีอ่ะใครอ่ะเขาก็ย้ายเมืองหนีหมดแล้ว แอล เค อ่ะไอ้เหี้ย พวกมึงน่ะมันจองหอง ฮะ พวกมึงอะมันจองหองไงคุยตีกับใครเขาก็ย้ายประเทศหนีหมด ไอ้แก๊งไม่มีเพื่อนเล่นน่ะเดี๋ยวมึงต้องเจอคนอย่างกูหน่อยวะไอ้เหี้ย กูจะเข้าไปสั่งสอนสันดานพวกมึงหน่อยนะ ตีกับใครเขาก็ย้ายเมืองย้ายประเทศหนีหมดเมืองมันยังไม่มีแก๊งใหญ่อยู่แล้ว มันต้องเจอคนอย่างกูนี่เข้าไปปฏิวัติอ่ะ กูถามจริงเหรอไอ้เหี้ยพวกมึงก็รู้อยู่แก่ใจมันตีใครใครเคยอยู่เล่นกับพวกมันบ้าง กูเห็นย้ายหนีหมดอ่ะ เออ ไม่มีใครเล่นกับพวกมึงแล้วทุกวันเนี่ย เดี๋ยวเจอคนอย่างกูหน่อยวะ คนอย่าง Chopper น่ะ โอ้โหย หากระเป๋าที่มันจะเข้ากับตัวเองแม่งไม่มีเลยวะเชี่ย คือแบบว่า ตี๋ใหญ่อะ คือจะให้มาสะพายสเก็ตบอร์ดเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน ตุ๊กตงตุ๊กตาหมี พวกของเล่นปัญญาอ่อนพวกนี้กูไม่ต้องการ มีอะไรที่มันแบบ พอจะตอบโจทย์ลุกความเป็น อำมหิตของกูได้มั้งวะ ที่กูเลื่อนๆดูนี่มันมีแต่พวกแบบ ไอ้พวกตุ๊กตาหลอกหี คนดู ถ้ามึงอยากให้กูเล่นโลลักอะ ตอนเมียกูมามึงก็พิมพ์ว่าพี่ชอบครับ อยากเห็นพี่เตาะสาวจีบสาวอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูอ่านให้เมียกูฟังปุ๊บแล้วกูเดี๋ยวกูถามเมียกูว่า เล่นได้ไหมถ้าเมียกูบอกว่าได้ก็แปลว่าได้ แต่ตอนนี้เมียกูไม่อยู่ไปทำกับข้าวเดี๋ยวรอมันเดินกลับมาก่อน ถ้าพวกมึงอยากมีอะไรดูเพิ่มอะเคปะ
พี่ใครวิ่งขอขอตังค์หน่อยพี่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถ้าได้นะกูบอกเลยว่า work
อะไรนะ ขอพี่เอดีกว่า
โอ้ขวยไม่เอาไม่ใส่ละไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหาย ตีศูนย์หนึ่งแล้วกันชุดนี้ <coughs> อืม โอ้ยเหี้ยไม่ได้ โอ้ไอ้เหี้ยนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่เลยไม่เอาไม่เอา ละครลิงพ่อมึงอะ ส่งซิกด้วยได้หรอว่าไงน้อง
ไหนนะพี่ อยู่ไหนเนี่ย
ร้านเสื้อผ้าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกำลังไปเลเบล
เราจะผ้าไหน
เลเบลเลเบลล่าง
เอเวล่างก็ได้พี่ ล่างก็ได้พี่ชาย
โอเค สร้างโลใหม่พี่เล่นปั่นๆนี่ไง ตีใหญ่นี่ไง ไป เอ ที เค ไม่ให้กูไปตอนนี้เลยเหรอน้องใจเย็น ห่อไม่เก็บก่อนนะเฮีย <coughs> เห็นมันประกาศอัปเดตหมูเหมือเฮียอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมขอไปสอดส่องหน่อยนะว่ามันดีไหม ไอ้เฮียเบียวนั่นไหนไอ้สัตว์กูอยากไปรู้อยากจะรู้จริงๆเลยว่าระบบใหม่ที่มันเอาเข้ามานะมันดีไหม ขออนุญาตดูบางบอลพัฒนาประเทศหน่อยนะครับขออนุญาตดู ซี อี โอ บอลหน่อยนะครับผม ซ้อมมายังยัง <coughs> พี่แจกป้ายหน่อย ไม่เอาอะอยากได้ก็พยายามกันเอาเองนี่เฮียกูแจกปงแจกป้ายอะไรมึงเออ อะไรเนี่ย ซี จี จี สองทุ่มถึง สามทุ่มคืออะไรเนี่ย <coughs>
สวัสดีครับพี่ชายโอ้ย
เออ
พี่ใส่แว่นหล่อจังอ่ะไอ้ตามมึงดู ใส่แว่นหล่อจัด
ไม่ต้องพูดเลยสัตว์ล่าสุดบอกอาบน้ำก่อนแล้วมันก็หายไป
ไหนพี่คนไหนอะรับดิงโดโออะ
วงเท่าไหร่วงเท่าไหร่
สองสองวงใช่ไหมครับ
สองแสนรับหมดนะ
แสน
สองแสนรับหมด
พี่รับวง
ตี
โตเลยมันเหนื่อยมัน
ว่าไง
ขายกาแฟครับพี่ขายกาแฟ
หัวแดงหัวแดงไอ้
ผมวันนี้ผมไปเดินเรื่องกับเบอร์เช่มามันแทงมันแทง
ใช่พี่
ขายกาแฟครับขายกาแฟ
เอาไงอะ
มันทำอะไรอ่ะ
อันนี้เราต้องเล่าความจริงนะตาอันนี้เราต้องเล่า
ความจริงก็
ความจริงไปไป
ตอแหลมา มันมันผมให้มันหนึ่งไก่ลิส
เผื่อพี่อยากได้ใบเพิ่มเนี่ยพี่บอกได้นะ เผื่อพี่อยากได้ใบเพิ่มมีหลักฐาน
ที่มันแบบแทงเรา ก็คือเรื่องนี้สามารถเข้าขึ้นสภาได้ก็เล่นได้เลยตอนนี้ถ้าพี่อยากเล่นตอนนี้นะตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนเนี้ยวันเนี้ย
เอารูปไปยื่นก็คือได้เล่นแน่นอน เพราะว่ามันจบแล้ว จบนานแล้วด้วย
จบสักพักแล้วพี่
ไม่ค่อยเข้าใจคืออะไรวะ
เอางี้ก่อน
อ่ามาเล่าข้างนอกก็ได้
เราเราเล่าตรงที่โล่งๆไหมพี่
โอเคพี่เดี๋ยวมีหมาให้ฟังมามา
ที่โล่งๆเลยอ่ะพี่
สี่หกหก
พี่จะไปตีใครอ่ะเด็กช่าง
คือพวกผมมาไปแวะหน้าบ้านมัน แล้วไปถามว่าหัวหน้าแก๊งอ่ะเขาอยู่ไหมจะถามหน่อยว่าจบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเขาเป็นผู้หญิงมั้งเขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เพิ่งเข้าแก๊งมา
เขาไม่รู้เขาไม่เขาไม่ฟังเขาไม่อะไรเลยตอนแรกผมก็ไม่อะไรหรอกแต่ผมหมั่นไส้ไง
เออ เขาไม่ เออ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งเข้าแก๊งมาเขาบอกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากฝีมือแล้วผมผมความคิดผมก็ขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามันหนึ่งหนึ่งไก่ลิสแล้วผมถ่ายรูปไว้อะถ้ามันแทงอะมันก็ซื้อเรื่องได้เพราะว่าเราตอแหลได้เพราะเรามีหลักฐาน นั่นแหละพี่ความหมายอะ
ผมก็เลยไปแทงกับเขามาถ้าพี่อยากเพิ่มใบพี่ก็บอกนะ
ใช่
มันเพิ่มได้
ก็คืออยากเล่นตอนนี้ก็เล่นได้เลยแล้วก็มีได้เพิ่มไปด้วยแผลเก่าด้วย
ก็คือพี่จ่าเป็นตากล้องใช่ปะ
ใช่แล้วกูก็ไปล่อซื้อเขา
เออเป็นตากล้องอะ ใช่นั่นแหละ ถ้าพี่จะเล่น พี่ก็บอก แค่นั้นเลยพร้อมลั่น แต่ถ้าพี่ยังก็ยังรอได้
เรื่องที่มันเฟกขึ้นมาพี่ไม่อยากเล่นว่ะพี่ชอบเล่นเรื่องเรียวๆอ่ะ
โอเคพี่ โอเค
อ่ะเอาเรื่องเก่า
นั่นเรื่องเก่าที่เขามาตีพี่
พี่เอาเอางี้ไหมล่ะ ไอเรื่องที่พี่คุยหน้าสภาพี่จะไป
ตี
ร้อยร้อยใบปะ
คุยกับเขาเลยไหมล่ะ
ร้อยใบอะที่พี่คุยไว้อะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จบโลมันดิที่มันมารุมกระทืบเราเนี่ย
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้น มันต้องดูที่อารมณ์ของพี่
เอาเรื่องนั้นก็ได้
ว่าตอนนี้พี่อารมณ์เฉยๆพี่ยัง
ได้พี่ชาย
พี่เกี่ยวกาดนะ
ไม่นึกอยากจะเตะหน้าใครหรือยังไม่นึกอยากจะต่อยปากใคร
อือหือ
ตอนนี้พี่อารมณ์พี่อยากซี่หี
ฮะ
ฮะ
เองดูการแต่งตัวพี่ดิ
เย
พี่พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมพี่ใส่แว่นสองชั้น
็ด
Say the song
อะ
เย็ด
ใช่เลยเหมือนพวกไอ้
เย็
I
เนี่ยอีกรอบอะ
ดดี
forget
อีกรอบทองอะ
You send the song
เย็ดเทสดีอ่ะ
พี่เห็นรูปในกลุ่มยัง
all again.
เทสดีอ่ะเทสดีอ่ะ
You said it go
พี่เห็นรูปในกลุ่มยัง
Don't forget. You said it go.
พี่เห็นรูปในกลุ่ม ยัง
อาจารย์ลบลบตา
You said it go. You can't forget.
เย้
You said it go.
เรา
The song is gone.
พี่พี่พี่เปลี่ยนท่อนหน่อยพี่
เพลงนี้มันมีอยู่สองคำเหรอ
You said it go.
เย็ด
It's all forget.
ขึ้นรถครับขึ้นรถครับท่านขึ้นรถครับ
เอ้ยทรงนี้ไม่แม่งเบื่อแล้วไงเฮียไม่มัดใจสาวไอ้เฮียไปเปลี่ยน
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ยสาวชอบนะสาวชอบนะ
สไตล์การแต่งตัวใหม่หน่อย ไปไป
พี่ตีใหญ่ใส่แว่นสองชั้นนะพี่
ไปไหนครับตีง่ายไปไหน
เอาอาจารย์หายไปไหนอ่ะ
ร้านเสื้อผ้า
อาจารย์ขึ้นไม่ดิจ้า
พวกมึงเคยฟังอ่ะ แบบเวลาเขาจะลูบผมอ่ะ
เอ้ย
It's sand is gone It's sand is gone It's all forget มันชื่อเพลงเฮียอะไรวะ
อ่าเดี๋ยวดูเว
ลีดไอลีดกูรู้ละ
อะไรนะ
อะไรอะไร
นู่นตามตอนเดิม
เขาเขาเขาอารมณ์อยากซี่ใช่ไหมเดี๋ยวพาไปหาลูกกูดิ
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
พี่ฟังเสียงลูกอาจารย์แล้วพี่อย่าแข่งนะผมบอกก่อน
ไหนอะ ลูกมึงอยู่ไหนเอ้ยพาไปร้านเสื้อผ้าลืม
เพลงเฮียอะไรวะเพลงเฮียอะไรวะคนดู
ต้องหาถามพี่หมีวะ โทรไปไม่รับต้องแหงมาออกแล้วมั้ง
มีเพลงเพลงเฮียอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยแม่งพูดว่าอะไรนะไอลีดอยู่ไอ้ลงเล้าไก่อะฮัลโหลหมีมันอยู่กับลูกกูปะ อ๋อเหรอเออ
เพลงสมัต ฮะ
เขาไปไหนแล้วพี่จ๊ะ
น่าจะออก อิสมาละกุละกุละกิละมะละกุละมิละโกเว
วันนี้ผับเปิดไหมล่ะ
พี่ชอบ
เนี่ยสามัดนี้ใช่ปะ
พี่ชอบ Chopper MKK ระหว่างมาเชบวกเจ็ดกับสนับบวกเจ็ดเจ้าสีเลือกอันไหน
ก็เฮียละ ไม่ใช่ละ เฮ้
กูไปดูมาละเขาไม่เก็ตเลย
Hey Daddy โอเค อันนี้เหรอ <coughs>
แล้วไหนไหนไหนบอกว่า ไหนบอกว่าสิ้นสิ้นปีแล้วจะขึ้นสู่เทาผมยังไม่เห็นคุณขึ้นสู่เทาเลยเมื่อไหร่จะขึ้นอ่ะของคุณอ่ะ
ต้องรอรอพี่เขารอรอคน เข้าด้วยครับรอคนไม่เข้าออกเลย รอสล็อตนิ่งครับ
แล้วแล้วจบมากับ อี ดี บี ชิลไหมครับ
ก็หนักหน่วงอยู่นะครับ
แล้วมีตีแกไหนต่อไหมอ่ะ
ตอนนี้น่าจะน่าจะยัง
Oh, forget.
แล้วบอสเขายังอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อพอดีว่า ตี๋ใหญ่เขาต้องการคุยอะครับมีเรื่องค้างคาใจที่ยังไม่ได้เคลียร์
อ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวผมโทรไปบอกให้ครับ
ครับผม เอ้ยเรียมดูพัฒนาท่านวิปริต
โอ้ อีจ๋า
สเกลอยู่เบโว อันนี้ก็ทูเน
เดี๋ยวมึงก็โดนใบเหลืองเหมือนไอ้นายหรอก
ไอ้จ๋า ไอ้จ๋าอยา ไอ้จ้าเดี๋ยวมันบิน
พี่ชอบพี่ชอบเพลงไอ้เมื่อกี้เหรอสมัยละเงี้ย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 โตเลยมาหนูนะใช่ไหม ฉันอาจจะเป็นให้ได้เลย ไททันวิปริต
Oh, for that, and is that me I saw you be and again it go.
ไอ้เหี้ยวันนี้มันเขาไอ้นายกเขาเพิ่งเอาระบบใหม่เข้ามาเว้ยแม่งเอาระบบ jump scare เข้ามาเหี้ยหน้าบางบ่อน
Oh, forget, not gonna get it, go to soul in your love, and you get it for.
ตอนเกณฑ์ ทหารอะ ไอ้เหี้ยกูช็อกเลยอะ
Oh, for me.
พี่ชอบพี่เห็นเดอะล็อกยังพี่ในกลุ่มอะ
อืม
พี่ชอบเห็นเดอะล็อกยังพี่ว่าเหมือนไหม
ไม่อะ
เดี๋ยวนี้พี่เป็นพี่พี่เลิกเล่นเกมไปเป็นมวยไปเป็นนักมวยแล้วเหรอพี่ เดอะล็อกออนเดอะลิงอะ
ไอ้จาร้องเสียงอะอันนี้
ไอ้เหี้ยเบียดแม่งก็สรรหาทำนะไอ้สัตว์
อะไรพี่กูเป็นเทนฮาก
ไอ้เหี้ยเดอะล็อกไอ้สัตว์ รั่วจัดเลย
เออเลย เรายังไม่ได้ดีกับทับเลยเนี่ย ทับอะไรเนี่ยใช่ไหมแท็บหรือทับอะ
เอ้ยเอ้ยไปหาตีเขาเลยเหี้ย
ไม่ที่เขานัดไว้ไง
หรอเกาะเรามันอยู่ที่เท่าไหร่วะที่มึงใส่อ่ะกูจะไปทำเกาะใหม่ละ
หกสิบสอง
สูตรใหม่ยังไม่ลงเลยเหี้ยคิวไม่ลง
คิวไปไหนวะ
สูตรที่เท่าไหร่นะ
ก่อนเหรอก่อนที่หกสอง
หกสอง
เย่
หกแปดไม่หรอ
อ้าวเหรอเอออันนั้นละ
เกาะเลขแปดสิบไหมอะพี่ตัวใหม่อะ
มีสองตัว
แต่ผมแต่ผมว่าตัวนี้สวยกว่านะไอ้ที่พี่ลีใส่อะ
ปะ
อุ้ยคือพี่เทสดีจังอ่ะ
แล้วว่าเรื่องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกมา
<coughs>
อาจารย์เร็วๆจ้า
โมน อาดิโซ
อีจานี่เต้ดิซอฮู for me
อาเดเว อะไรก็ละกิเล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 เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้แกก่อนนะสงสัยแกชอบเพลงนี้
I know you be fair คันนี้พี่คันนี้
อันนี้พี่จะไปไหนเนี่ย
ไปผับป้าผับเปิดปะวะ อยากซี่หีเนี่ย
เฮ้ยไอไอไอบอสไอไอไอบอส
ว่าไงพี่
มึงอยากมึงอยากได้งานทำไหม
มีอะไร
มึงอยากมึงอยาก
ไปร้านตัดผมดิ
มึงอยากขายหมาล่าปะ
โอ้ผมงานที่บ้านก็เยอะแล้วพี่
ไปร้านไปร้านตัดผมดิ
มึงไม่อยากขายหมาล่าเหรอ ได้แดกด้วยนะเว้ยแบบหยิบแดกเองอะถ้าขายหมดอะ
เฮ้ยอย่างร้านร้านเจ๊งนะอย่างนั้นอะผมไปอะ
เอาสาไม่มีใครอยากทำจริงเหรอไอ้ดุกอยากทำไหม ดุก ไอ้ดุก
ไอ้เหี้ยเพลงนี้มันสิบสี่ปีที่แล้วนี่หว่าที่กูฟังเนี่ย
อะไรอะไรกัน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 นะ
ไอ้เหี้ยทำไมเพลงเก่าๆมันชอบมาดังตอนนี้วะกูสังเกตหลายเพลงอะเออ
ติ๊กตอกไงพี่
TikTok ไงพี่
ติ๊กตอกไง
TikTok ตัดคลิปอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อคืนไม่ได้เล่นต่อไหมล่ะผมไปนอนอ่ะ
ไม่
เฮ้ยเย็ด เฮีย หรือสีหมดยา
<laughs>
ประกาศ เอ็ม อาร์ อี เพิ่มเรทอะไรวะ
สวัสดีครับ ตีใหญ่ครับผม
ว่างจักหน่อยบ่นางซอยโทรหาแน่เด้อ
<coughs> ตีใหญ่ครับ
เย็ด
เย่
ดีครับอ่าไอ้แล้วว่าแมนยูที่มันเพิ่งเตะไปอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะไอเวท เออสวัสดีครับไฮรุน
พี่ลิศไปไหนอ่ะ
ฮัลโหลครับไฮรุนครับอันนี้จะไป อันนี้จะไปลีกไหนครับเนี่ย
กานาโช
พี่ไฮรุนพี่ ฮัลโหลครับพี่
เอ้ยขอบคุณสาวๆนะครับขอบคุณเอเลี่ยนนะครับสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณครับ
พี่ไฮ พี่ไฮรุนครับ
ไปกันเถอะน้อง
เอ้ยอย่างเหมือนไฮรุนไหนอ่ะ
ไปแก๊งม่วงตีกับพี ที วีอ่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวเราไปสภากันดีกว่าปะ โอ้
เหมือนจะมีงานนัวพี่
เอ็ม อาร์ อี เอ บี ที อี
ไอ้เหี้ยเหมือนแมนยูอ่ะไฮรุนไหนนักเตะหน้าใหม่แมนยูอ่ะ
เหรอ
พี่ต่อพี่ไปลองแต่งเป็นลูกากูบ้างอ่ะพี่
หึ
พี่เราพี่อยากเป็นไหมล่ะพี่อยากเป็นไหม
เห็นพี่รักมันนักมันหนาเนี่ย เห็นพี่รักมันหนาเออเบมเอา
ต่อไปเราก็หาสาวครับคนดูครับต่อไปเราก็หา
พี่อยากเป็นไหมผม
มึงเอามาสิ
สาวครับ
เดี๋ยวกูจะโพสเอ็มเคเข้าวออ่ะมึงเอามาสิ
โอเค
ไฮรุนอ่ะ เอ้ยเอาใส่ไฮรุนดีกว่าเวนไฮรุนไฮรุน
Ready for all forget you know you know get it for the gun you beg and got it for all forget ต่อไปเราก็หาสาวครับคนดูครับ พี่อัพถามหาพี่จริงปะเนี่ย เป็นวัยรุ่นติดหล่อไปเลยเฮีย พี่อัพมาพี่ชายจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยตอแหลเปล่า
เอ้ยมันก็รูปก็รูปไปกูดีกูจะส่งให้แกดู เล่นก็ กูส่งให้กู
อะไรวะ
เนี่ย Chopper ในร่างลูกากูอ่ะผมส่งให้พี่ละ
พอพอเลยพอเลยน้องพอพอพอ
มึงตามไหนกูดูบ้างดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ย คุยมาวัยรุ่นเท็ดดีกู
กูดูบ้างดิ
เฮ้ยดับเลยเหี้ย คุย กูลังอินกับ
อ๋อคุย
เท็ดดีเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้ละ
ลูกากู
ไม่ไม่ได้ละไม่ใช่ละ
ลูกลูกากู
ก็เหี้ยละไอ้สัตว์
เฮียแอปเฮียไอ้สัตว์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันแต่งรูปครับไม่ใช่
สุดท้ายเขาก็แทงกันแล้วไม่ใช่หรอน้องทำไมเขาต้องมีพยานมา
คู่เลยถูกไหม
ทุกคนเห็นเมืองบางๆนี่บางทุกเมืองนะอันนี้ผมพูดจริงนะผมไปสืบมาละบางทุกเมืองมันเป็นช่วง
พี่ก็พี่ก็ถามเขา
มันเป็นช่วงเปิดเทอมปิดเทอมอะไรพวกนี้นะ
คือพร้อมเล่นครับ
แบบว่าช่วงสอบช่วงอะไรอย่างงี้
ไอ้ส่วนนี้อันนี้ยอมรับครับ แต่ว่าสาเหตุที่เรียกไปบ้านนี่คือ ไม่เข้าใจว่าเรียกไปทำไมแล้วก็
ผมไปดูมาแล้ว
ที่
บางทุกเมืองอันนี้ผมพูดจริง
แล้ว ค่ารอนี่คือแทงเพราะอะไร
ๆบางๆทุกเมืองไม่ไม่ไม่
ที่น้องผมบอก
ไม่ค่อยมีเมืองไหนแบบว่าแบบ
อาจจะแต่งขึ้นมาก็ได้ครับอาจจะแต่งขึ้นมาครับ
แบบเขาเรียกอะไรวะน้อยอ่ะแบบ
เรียกไปหน้าบ้านแล้วแต่งเรื่องแล้วก็แทงเนี่ย
อ้าวก็ผมบอกไปแล้วความจริงก็คุณไม่เชื่อ แต่สุดท้ายคุณก็แทงผมแล้วครับ
ความจริงทุกอย่างมันไม่ใช่ตามที่คุณพูดไงครับ
It is again
คุณจะแต่งเรื่องอย่างนี้ก็ซื้อเรื่องได้ทุกคนนะ
Oh forget
อันนี้มันมันไม่น่าสมเหตุสมผลนะ
ไอไอเอางี้เอางี้ทีช็อตเมื่อกี้ เอาเอาเอา point ก่อนเลยคือเราบอกว่าเราแทง
จะสอบอ่าใช่ใช่
ยังไง ยังไงเรื่องนี้มันมัน มันต่อให้เราซื้อเรื่องโง่แค่ไหนถ้ามึงแทงสวนคือพร้อมอ่ะ
เรื่องพวกนี้มันเรื่องปัญญาอ่อนไหนอัพอยู่ไหนวะ
ตอนนี้วิเชอร์เขา เล่นตอรี่พี่เอ็นดับเลยฟรี
อ๋อ ว่าไงครับเนี่ยติดต่ออะไร
พี่เองน้อง
อ้าวพี่ชอบสวัสดีครับพี่
ตีใหญ่
พี่เปลี่ยนลุคอะไรนี่
ทำไมอ่ะ ดูดูดูไม่ดีเหรอ
จำไม่ได้
ขอไปฟังเรื่องนะพี่
ไม่พี่หน้าแก่ พี่พี่ลองถอดรองเท้าอ่ะพี่
หน้าแก่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหย หายยัง
พี่ น่าจะไม่น่าแก่แล้วน่าจะน่าจะแบบแก่อยู่เลย
ฮะ
ไม่มันมันหัวสีนี่ไงพี่หัวสี หัวสีเทาอ่ะของพี่อะ
เท่าเหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยคนที่รอขนาดนี้เป็นของพี่โจ๊กนะเนี่ยพี่บอกของพี่ผมแก่ได้ไง
อ้าวพี่ก็เห็นนะแก่จริงพี่พูดความจริงไงพี่ไม่เบียวไงน้อง
อะ เกพี่ ขอโทษพี่
ไอ้เฮียนี่สงสัยอยากจะมีอยากอยากอยากจะมีปัญหากับกูนั่นแหละ หืม
พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น พี่ในเมืองเลย
พี่เพิ่งไปหาน้องนิมนต์มา
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปเดือนหน้าครับ
พี่เพิ่งไปพี่เพิ่งกลับมา <coughs> พี่ตีใหญ่เพิ่งไปหาน้องนิมนต์มา ถามน้องนิมนต์ดูดิ
อะไรนะพี่
พี่เพิ่งไปหาน้องนิมนต์มาเนี่ยหน้าสอนอเนี่ย เขาบอกว่าเขาดูเขาบอกว่าเขาดูแลเองดีมากเลย เปลี่ยนเขายืนอยู่กับผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้อะ ชื่อเอ่อชื่อเอ่อแจ็คแป๊บโฮอะเห็นเขายืนซอยยืนเต้นกันอยู่อะ พี่ก็เลยไปทักทายใช่
ครับ
เขาเขาก็บอกว่าเบื่อโจ๊กเขาก็ไปอยู่กับแจ็คอะเขาว่าอย่างเงี้ย แจ็คแป๊บโฮอะ
อ๋อวันนี้วันนี้เขาไม่ได้เข้าประเทศแล้วพี่เพราะว่าเขา
เฮ้ยกระถามไอ้จาดูดิเขาหลอกเอง
อะไรเมื่อกี้ผมยังไปหน้าสอนอมาอยู่เลย
ทำไมผมเห็นหน้าหน้าทุกคนเป็นสีม่วงกันหมดเลยพี่
เขาหลอกเองเว้ยพี่เห็นปกตินะ มันไปดูแลเมียเองดีๆเถอะ ไอ้พวกบริษัทเช่มันอยู่ไหนกันวะฮะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อ๋อ อี ดี วี นี่หว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ยิงไอ้เหี้ยยิงไอ้สัตว์ เรียกเวอร์มาคุยเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะวันเนี้ย
ไปไปหน้าบ้านมาก่อนเวลาพี่มันอยู่หน้าบ้านกันอะไปปะ
หรือพี่จะคุยสบายเลย
ไปไปหน้าบ้านกันได้
มีมีนัวไม้ออกอะไรเงี้ย
อย่าหาให้พูดให้เขาแตกกันเรื่องทำครอบครัวแตกแยกคือเรื่องถนัดของพี่ครับพี่ตีใหญ่สร้างโลมาเพื่อ แย่งเมียชาวบ้านทำให้ชาวบ้านแตกแยกแล้วก็ ชอบ
หรือมันที่ถาวร
สร้างสร้างมาเพื่อจีบเมียชาวบ้านครับโลนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอะไรที่มันอับปีครับพี่เอาหมด หนึ่งสองเก้าแปดคืออะไรครับน้อง พี่ไม่เข้าใจพิมพ์เบอร์พี่อัพอ๋อ พี่ไม่สามารถรู้นอกเกมได้ดิเฮียถ้าโลกมันเหวี่ยงพี่ไปเจอกับมันก็คงจะดีอะนะแต่ถ้าจะให้พี่โทรไปแบบนี้มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ดิน้อง ไอ้พี่โทรอย่างนี้มันมันไม่ได้จริงๆวะไอ้เฮียมึงจะให้กูโทรอย่างนี้ มึงคิดว่า คนที่มันมาดูเนี่ยไอคนที่มันแบบ ไม่ชอบกูเนี่ยมันจะไม่แจ้งนายกเหรอ